เอาละครับเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ XAG นะครับหลายๆคนถามว่าทำไมมันใช้แบต2ก้อนแบต2ก้อนเนี่ยมันจะเพิ่มภาระให้เราหรือเปล่าทำไมต้องแยกแบตเป็นปลีกย่อยนะครับทีนี้ประโยชน์ของการใช้แบต2ก้อนครับ ก็คือว่าแบตก้อนนึงเนี่ย ความจุอยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์นะครับใช้2ก้อนเนี่ยความจุอยู่ที่ 40,000 มิลลิแอมป์นะครับฉะนั้นเนี่ยความจุเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือว่าเราสามารถบินงานได้เยอะขึ้นนอกจากนั้นเนี่ยก้อนเดียว ก็สามารถบินงานได้นะครับแบตเตอรี่ก้อนเดียวสามารถใส่น้ำไม่เกิน20 ลิตรบินได้เหมือนกันนะครับ โอเคทีนี้จุดเด่นของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ XAG นะครับตัว XAG เนี่ยจะมีตัว UPS สำรองไฟนะครับมีประโยชน์ยังไงสมมุติว่าเรากดปิดแบตนะครับ ผมจะเปลี่ยนแบตให้ดูนะครับ เรากดปิดแบตเตอรี่นะครับดึงแบตเตอรี่ออกมานะครับ ด้วยความที่มันมีระบบ UPS สำรองไฟอยู่ในตัวตอนนี้เราดึงแบตออกแล้วแต่ตัวโดรนเนี่ยยังไม่ดับนะครับมันจะอยู่ได้ราวๆ 3-5 นาทีนะครับโดยที่มีไฟเลี้ยงสำรองอยู่นะครับข้อดีของจุดนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใส่แบตปุ๊บบินงานได้ทันทีไม่ต้องรอการเซตตัวใหม่หรือการเซตสัญญาณใหม่ GPS ใหม่เลยนะครับ เสียบแบตปุ๊บ บินต่อได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีของ xagp100 ครับ